กูเจอแล้ว มีลายเซ็นด้วยเห็นไหมมีปากกาอยู่ในมือให้รู้ว่าเราเจอ นี่คือคนเกิดเดือนเดียวกันปีเดียวกัน ที่เห็นนี่คือไมเคิลโอเว่นเยี่ยดีใจที่ไหนเลย นี่ไง นี่ไงนี่โอ้โหจ๊อบมึงต้องไปถ่ายกรอบให้อาด่วนเลยอันเนี้ยลายเซ็นลิเวอร์พูลยุคนั้นทุกคน เนี่ยที่อาบอกมึงอะข้อความว่าอะไร I love Owen I love Liverpool นะ I am the cop เห็นไหมล่ะฉันเป็นตำรวจเห็นไหมล่ะ <laughs> I am the cop ไอ้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมสุดพิเศษก็คือ ข้างหลังของหนูนะครับนี่ฮะเป็นบ้านน็อกไม่ดาวนะครับก็คือไม่ได้ดาวจ่ายตดมองอะไร ก็เล่นมุกไงไม่ขำก็ไม่เป็นไรเป็นบ้านที่แบบเราสร้างขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งคืออยากจะให้มีที่นอนของแม่เวลาแม่ไม่อยากอยู่บ้านใหญ่นะครับก็อยากจะมาสวนก็ข้างล่างจะเป็นห้องนอนแม่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเป็นบ้านน็อกดาวน์งบเบ็ดเสร็จทั้งหมดได้มา 450,000 มันไม่ใช่ยกมาตั้งนะเป็นบ้านน็อกดาวน์แต่คือต้องมาประกอบเพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเข้าไม่ได้มันติดหลังคารถใหญ่ตั้งใจว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีห้องนอนนะครับเผื่อว่าอนาคตแฟนเขาอยากมาเที่ยวสวนหรือว่ามาแล้วขับรถกลับดึกๆก็ข้างบนก็เป็นห้องนอนได้ด้วยแล้วก็เป็นสตูด้วยเวลาใครไปใครมาเราอาจจะมาถ่ายตรงนี้นะฮะถ้าไม่อยากถ่าย outdoor ถ้าไม่อยากเบื่อบรรยากาศในสวนก็มาถ่ายบนห้องนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างล่างเป็นยังไงข้างบนเป็นยังไงนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นสถานที่ดูฟุตบอลนี่นะฮะ แต่แน่นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับอันนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะซึ่งเราเคยมาใช้งานแล้ว นะครับถามว่าแป้งนะฮะทาได้ไหมทาได้นะฮะ หน้ามันเราต้องทาแป้ง จะได้ไม่มัน อันนี้ก็คือเตียงนะฮะเดี๋ยวเราจะซื้อผ้าปูที่นอนนะครับ นี่ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำที่นี่เราออกแบบตรงคือแม่เราแก่แล้วพื้นต้องไม่ลื่นนะฮะกระเบื้องต้องเป็นกระเบื้องทรายและที่สำคัญเราจะไม่เอากว้างมากสมมุติว่าเราจะเจอปัญหาบางครอบครัวที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่เข้าห้องน้ำแล้วลื่นในห้องน้ำอันนี้ไม่มีทางว่าลื่นว่าเข้ามา คือแค่เท้าก็เจอแล้วเพราะฉะนั้นแม่เราหรือผู้หลักผู้ใหญ่ลื่นในห้องน้ำหัวแตกแขนหักไม่มีก็คือสามารถเท้าได้หมดจะลื่นตรงไหนก็แปะได้หมดนะครับแล้วก็พื้นก็ไม่ตัดนะฮะนี่ก็คือห้องน้ำเดี๋ยวจะมีผ้าปูที่นอนนะครับทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วก็เล็กๆนะฮะมีติดแอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับมีคัทเอาท์มาตรงนี้ก็จะเป็นกระได เราจะไม่ให้แม่อยู่ข้างบนเพราะว่าต้องเดินขึ้นเดินลงมันลำบากสมมุติว่าถ้าเราร้อนอย่างเงี้ย บอกว่าไม่อยากอยู่บ้านอย่างนี้อยากอยู่กระท่อมได้ไหมเราก็ใช้กระท่อมบังแดดได้นะฮะ เอ้ยชอบเลย มึงรับมุกนี้ดิชอบเอาชอบล่ะ เหินฟ้า สวย ได้ยิน อันนี้เราจะทำเป็นสตูนะครับก็ยังไม่เสร็จ 100% ดูสิ เดี๋ยวต้องเดินส่งเดินสายนะฮะอะไรอันนี้คือเสร็จแล้วพามาให้ดูก่อนนะครับมันจะมีจอโปรเจคเตอร์ฉายเข้ากับผนังเวลาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรที่มีถ่ายทอดสดเนี่ยบอกเลยว่าก็หึมมีลำโพงด้วยแต่ประเด็นก็คือเดี๋ยวเราจะให้ดูว่านี่คือของสะสมเกี่ยวกับฟุตบอลส่วนหนึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่หนูชอบดูฟุตบอลมาตั้งนานแล้วแล้วก็ตั้งแต่เด็กที่หนูดูไปดูบอลโลกมาตั๋วไปดูบอลโลกเงี้ยหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะที่เราเคยบ้าฟุตบอลแล้วก็ต้องเชื่อไหมว่านั่งเครื่องบินไปคนเดียวไปดูฟุตบอลโลกปี 2000เกาหลีกับจีนอาจำพอตอบไม่ได้ฟุตบอลโลก2002เกาหลีกับญี่ปุ่นฟุตบอลโลก2002มั้งถ้าไม่ผิดนะถ้าผิดก็ไปหาข้อมูลให้ตรงแล้วกันกูก็แก่แล้วจำไม่ค่อยได้ทีนี้คือของสะสมเราจะมาตกแต่งสตูนี้เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยการที่เราดูฟุตบอลมาเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาดูเพิ่งไม่ได้มาบ้าเพิ่งไม่ได้มาคลั่งจริงๆแล้วชอบรักฟุตบอลทั้งบอลนอกบอลไทยมานานแล้วนี่มาดูว่าของพวกเนี้ย บางชิ้นนะฮะเกือบ30 ปีมา อันนี้คือของใหม่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาหมอนวางข้างๆก่อนแต่แน่นี่เสื้อ สมัยก่อนเตะฟุตบอลนะครับอันนี้เป็นของก๊อฟนะต้องบอกก่อนเป็นของก๊อฟไม่ใช่ของแท้แต่ว่าเป็นเสื้อตอนสมัยนี่ชื่อโก๊ะตี๋นะฮะชวนชื่นอันนี้น่าจะประมาณ20 ปีตัวนี้อ๋ออันนี้รุ่นใหม่ นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่รุ่นใหม่นี่ว่ะไอ้เหี้ยอะไรเซ็นใครวะเนี่ยกูลืมวะเนี่ยทูโก๊ะตี๋เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลายเซ็นใครเนี่ยหลุยตัวเลสหลุยซัวเรส ใครวะเดี๋ยวก่อนอันนี้ชื่อไม่ออกไปเลยวะเนี่ย สมองกูตันมากเลยแต่ลายเซ็นนักเตะลิเวอร์พูลแหละถ้าใครรู้บอกด้วยแล้วกันเนี่ย ไม่ใช่หลุยส์ซัวเรสหรือเปล่าแต่ว่าเป็นลายเซ็นนักเตะลิเวอร์พูลนี่แหละนี่ก็เป็นนาฬิกาอันนี้ช่างมันอันนี้เสื้อเหลือแต่ร่องรอยลายเซ็นคริสเตียโนโรนัลโดไม่จริงยังไงเขามาออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ตัวนี้เลยนะ
ก็เนี่ยเห็นไหมล่ะตัวซีเห็นไหมล่ะ
มีแค่นี้
ก็มึงไม่เก็บให้กูเลยอ่ะดูดิมันอยู่ในห้องหลานนะแต่แม่งไม่เคยรักษาของอาเลยแต่สาบานถ้าไม่เชื่อไปหาคลิปมาให้ดูว่าอาเจอคริสเตียโนโรนัลโดตัวเป็นๆอาแต่งกางเกงมวยไทยมึงไปหามา insert ด้วยรู้ป่ะมารายการเรื่องเล่าเช้านี้นี่คริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้กูเสียดายว่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารูปนั้นมายืนยันว่าเฮ้ยเราเคยเจอตัวจริงเนี่ยมึงทิ้งเป็นหมาเน่าเลยเสื้อกูนี่ King Power นี่ของแท้นะครับเฮ้ย ตัวนี้อาอยากไปใส่เตะว่ะนี่ โก๊ะตี๋เห็นไหมนี่คือเสื้อเลสเตอร์ นะครับ King Power เฮ้ยเดี๋ยวอาไปใส่เตะดีกว่าตัวนี้เดี๋ยวอันนี้อายังไม่ประดับนะตัวนี้จะไปแขวนเอาไว้คุยกับพี่จอมนะติ่งจะได้ทำได้เต็มที่ไงเลสเตอร์ทั้งใจ นี่เห็นไหมเดี๋ยวจะดูมันมีรูปที่อากับวาดี้อ่ะเดี๋ยวต้องไปรื้อดูเอามาขยายติดเสื้ออะไรเนี่ย ชวนชื่นสมัยก่อนนะฮะนี่เป็นไง กู ซัวเรส <laughs> ซัวเรสเคยเจอมาแล้วนี่ผ้าพันคอน่าจะเป็น นี่อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเบิร์นอะไรเนี่ยมาดริดอ๋อเอลกาซิโกไปดูเอลกาซิโกมาลืม <laughs> กูจะหารูปที่ไหน insert มันได้เยอะนานแล้วมันแล้วโทรศัพท์ไอ้เครื่องนั้นน่ะมันหายไปไงมีนี่เอลกาซิโกนี่ซื้อหน้าสนามใช่ใช่เอลกาซิโก เนี่ย อินเนสตา ลายเซ็น
แมตช์ที่มาไทยอ่ะ
แต่นานแล้วแหละแต่ดูอันนี้ของแท้นะฮะจ๊อบควรจะหากรอบมาใส่ให้อาหน่อยแล้วดูสกรีนของจริงของจริงไม่รู้ว่าที่อาไปจัดกิจกรรมของมาดริดกับบาร์ซ่าและอาได้ไปเจออินเนสตาตอนนั้นนะเอลกาซิโก้นะอินเนสตายังอยู่ พอจะนี่โอ้โหเย็ดเป็ด <laughs> เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกอันนี้เสื้อพี่แฮกชวนชื่นก็เมื่อก่อนเตะบอลกันไงเนี่ยแต่เก่ามากนะอันนี้ต้อง20 ปีเนี่ยเมื่อก่อนเขาตะกินเห็นไหมเดี๋ยวไว้ใส่ไปเตะบอลดีกว่านะ เราเป็นคนรักฟุตบอลนะใส่ที่ไหนก็ได้บางคนถือไงมึงเชียร์ลิเวอร์พูลมึงใส่แมนยูทำไมก็เสื้อกู <laughs> อ๋อเสื้อหนูฮะ
จบเลยนะเสื้อเรา
ก็เสื้อกูทำไมอ่ะ นี่นะนี่เมืองทองเนี่ยที่เขาบอกอาเมืองทองคือไปที่สนามแล้วที่ช็อปเนี่ยเขาก็บอกว่าโก๊ะตี๋อยากได้อะไรเป็นที่ระลึกเราเป็นคนชอบบอลน่ะแล้วก็สะสมของทีมฟุตบอลเราผิดเหรอเขาให้มานี่ไงเมืองทองมันมีอีกนะในตัวนะฮะ เจ้าเลินพรเห็นไหม อันนี้น่าจะไปที่อาไปที่ ลอนดอนน่ะแล้วก็อาไปเตะฟุตบอลตอนนั้นน่ะอาไปเตะกับพวกเยาวชนแมนยูเยาวชนเชลซีเยาวชนอาร์เซนอลแต่อาจำไม่ได้แต่เนี่ยเขาพิมพ์ให้เลยเห็นไหมเจริญพรแล้วก็ดูป้ายก่อนไม่ใช่ว่าป้ายไก่กาไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงสนามศุภชลาศัย เห็นไหมมี47 ปอนด์ดีนะกูเก็บป้ายไว้อยู่เนี่ย
ตามมัน
กี่ปีแล้วอะ จะ10แล้วจะ10 ปีแล้วเสื้อตัวเนี้ย เชลซีตั้งใจ เป็นไง ด่ากูนี่นะเอาไม่ทุกทีมากูอะ มันมีอีกนะจ๊อบมันมีเสื้อ มันมีผ้าพันคอมีป้ายไอเนี่ยไอป้ายแบบที่แลกกันกับตันทีมอะ อาขอลายเซ็นลิเวอร์พูลทุกคนแล้วก็มีเสื้อบราซิลอะตอนนั้นโรนัลดินโญ่ยังเด็กอยู่ตอนนั้นอายังไว้ผมโกะยังไม่ได้โกนโกะแล้วโรนัลดินโญ่จับโกะอาเล่นเงี้ยเฮ้ยมึงตรงเฮียอะไรวะคือสมัยก่อนนะเข้าใจไหมลิวันโดอะจับผมอาขึ้นอย่างเงี้ยยังถ่ายรูปอยู่เลยแต่หารูปเดี๋ยวดูนี่มีไหมดูก่อน นี่อะไรวะเนี่ย เชียงรายทั้งใจนี่กูทั้งใจหมดอะเห็นไหม ฮะ เห็นไหม สุพรรณบุรีนี่เขาให้มานะฮะมีพี่รู้จักที่อยู่สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีทั้งใจ ทั้งใจทั้งเทปอะวันนี้บอกเลย
แล้วมีทุกทีมซะด้วย
มีทุกทีม มีทุกทีมนี่ไงอันนี้เชลซีลิเวอร์พูลนัดชิงเอฟเอคัพ ไปดูลิเวอร์พูลแพ้ 2-1 แพ้อาไปดูนัดชิงที่พาเพื่อนไปดูไอ้ตั้มอะ ตั๋วใบละ 50,000 อะอาไปซื้อหน้าสนามอะแต่ที่ช้ำใจคืออันนี้ของจริงมันมีของปลอม คือเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเราก็ให้เพื่อนไปซื้อผ้าพันคอนะสีแดงกับน้ำเงินก็คือต้องลิเวอร์พูลเชลซี เพื่อนก็ด้วยความรีบเดินไปมึงเอา10 ผืนเลยเดี๋ยวกูจะมาแจกเพื่อนๆที่รู้จักลิเวอร์พูลมันไปซื้อว่า10 ผืนผืนละ10 ปอนด์รู้ไหมว่าเชลซีเจอกับอะไรเจอกับบาเยิร์นรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไอสัตว์แม่งเอาออกมาขายอำอ่ะก็ได้ปะคือมันวางประโปะแล้วไอ้คนที่ไปซื้อเนี่ยมันก็โง่ไอ้ตั้มพูดเอ่ยชื่อเลยไอ้ตั้มอานี่แหละ คือไม่ได้ดูว่าทีมเหี้ยอะไรคือพอเป็นสีน้ำเงินสีแดงเอาเลยเชลซีเจอบาเยิร์นรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซื้อมาเหรอ นี่อะไร เป็นไงของอะไรเนี่ยโปแลนด์ โปแลนด์โปแลนด์ทั้งใจ นี่อะไรถึงใครเนี่ยอ่านดิเนี่ยอ่านดิ เนี่ยคีปอะไรสักอย่าง เนี่ยนักเตะลิเวอร์พูลแต่ไม่รู้ว่าใครเห็นไหม ทูโกตีเคสตีเฟนเจอราร์ดวะแปลว่าขอให้คุณมีรอยยิ้มอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหม ใครรู้ว่านี่ลายเซ็นใครส่งมาบอกหน่อยแฟนลิเวอร์พูลแต่คือของแท้ตัวจริงหรือไม่ก็จ๊อบ โอ้โหจ๊อบเอาจริงนะ ในการดูฟุตบอลของอาเนี่ยอาไปมาทั่วโลกไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ดูในเมืองไทยนะคืออาไปคนเดียวก็ไปก็คือเนี่ยอยากจะให้รู้ว่าถ้าใครได้ดูอันเนี้ยแชร์ออกไปเลยว่าเอ้ยหนูมันเป็นตลกไก่กากระโปกหมาเพิ่งมาดูบอลได้ต่อ2 ปีจะได้รู้ว่า เราชอบบอลเรารักบอลมากแค่ไหน เห็นไหมอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวนะสิงโต สูบเกาะอะไรเนี่ยเต็มสูบกัญชาก่อนฉากกับจีนัทอะไรวะอ๋อเดี๋ยวนะมันมีที่อาเคยเขียนลงนี่แหละเป็นอัลบั้มต้องไปขอ ไม่มีแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงเฟอร์กี้ ปิ๊ง ซายอนโคลิโต้นะฮะฉบับวันที่26 มีนา 2548 อีก2 ปีก็ครบ20 ปีอ่ะเนี่ยเล่มเนี้ย ก็อยู่ในนี้มาก็ ชอบบอลเชียร์บอลมาไม่นี่เอง 2-3 ปี เพิ่งดูบอลมาเมื่อนี้นะดูบอลมาไม่นานคือหนูจะบอกว่าในลังเนี้ยนะครับมันคือ story ของหนูต่างๆนานาจะมีทั้งเรื่องบอลเรื่องภาพยนตร์ที่หนูเคยเล่นมานะฮะอันไหนเก็บไว้ก็เดี๋ยวจะต้องมาทำเป็นไอเนี่ยบางทีแบบเนี่ยจนงอหมดเลยฮะนี่สุพรรณหงส์นะมีบางปีที่หนูเข้าชิงอย่างเงี้ยเข้าชิงรางวัลพวกภาพยนตร์นี่นายเดเทนก็จะมีชื่อนักแสดงนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่เข้าชิงนะครับ ของหนังจะไว้ฝั่งนี้แล้วกันนี่ คุณเจริญพรอรไม้ลิเวอร์พูลแฟนคลับ เห็นไหม นี่คือลายเซ็นของโรบี้ฟาวเลอร์ไมเคิลโอเว่น นี่ฟาวเลอร์เห็นไหมแกรี่แม็กลิสเตอร์ที่อาเคยพูดผิดอ่ะ อาเคยจะบอกว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แต่อาไปเอ่ยชื่อคนนี้เนี่ยคือแกรี่แม็กลิสเตอร์พ่อใหญ่ของนี่เจมี่เลดแนป โอ้โห ก็ตั้งแต่เลดแนปเล่นอ่ะโอเว่นละอ่อนเลยอ่ะโอเว่นยังเป็นเยาวชนขึ้นมาอาก็จำไม่ได้แหละ อันนี้ไปงาน gala dinner ไปกินข้าวกับนักฟุตบอล <laughs> กูเจอแล้วเฮียอาหารูปเนี้ยอาคิดว่ามันไปกับน้ำตอนน้ำท่วมอ่ะมันไปหมดเลยฟิล์มอ่ะ อาไม่คิดว่ารูปนี้มันจะยังอยู่นี่คือนักเตะที่ทำให้ผมชอบลิเวอร์พูล เห็นบริการไหมเห็นบริการยิ้มไหมนี่คือมาครั้งแรกอายังไม่เจอนะนี่มาครั้งที่สองในประเทศไทยครั้งแรกโอเว่นไม่ได้มามีลายเซ็นด้วยเห็นไหมมีปากกาอยู่ในมือให้รู้ว่าเราเจอนี่คือคนเกิดเดือนเดียวกันปีเดียวกันที่เห็นนี่คือไมเคิลโอเว่นเยี่ยดีใจที่ไหนเลยคือไม่ใช่ดีใจที่แบบชื่นชอบโอเว่นนะคือโอเว่นตัวนี้ไม่ได้ชอบอะไรแล้วแต่ดีใจที่แบบว่ารูปเนี้ยเจอเพราะว่าปกติเมื่อก่อนใช้ฟิล์มเห็นไหมเนี่ยปี2002อ่ะ กี่ปีอ่ะ20กว่าปีเนี่ยรูปเนี้ย โอ้โหเหี้ยดีใจที่หาย นี่เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยถุงยังอยู่เลยนี่ถุงยังอยู่เลยเนี่ยมาริดแล้วกันเอาเป็นว่าผ้าพันคอมาริดแล้วกันเนี่ย แล้วก็ซื้อมาจากสนามให้ดูจากสเปน กลัวมันเก่าเห็นไหมนี่ป้ายสนามไม่มีภาษาไทยเลยไม่มีแบบว่า Made in Thailand ลิเวอร์พูลนี่ ลิเวอร์พูลนี่ ส่วนไอ้พวกวิดีโอแมตช์ประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยอันนี้คือซื้อมาเป็นพ็อปไม่ได้สะสมอะไรหรอกซื้อมาทำให้ดูว่าเฮ้ยเราชอบฟุตบอลนะไม่ได้สะสมอะไรมากมายมีเนี่ยไมเคิลโอเว่นอะไรเงี้ยสั่งในเน็ตมาแหละ แบบสั่งมาเป็นพ็อปให้ดูประกอบว่าเฮ้ยเป็นคนชอบบอลอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วเพิ่งมาส่งอันนี้ที่ไป ทีม อะไรวะเดนมาร์กก็ไปที่เดนมาร์ก นี่คือตั๋วสมัยก่อน ที่ไปซื้อในช็อปลิเวอร์พูลนะก็เก็บตั๋วใบเสร็จน้ำเงินเนี่ยมาใส่หนังสือไว้ เนี่ยอันนี้คือใบเสร็จมันมีบรรลุพศไหม เผื่อจะมีอะไรซอกซ่อนไว้ในนี้โอเคไป นี่อาร์เซนอล นี่ เอาเฮ้ยนี่ เจอแล้วนี่ไง นี่ไงตั๋วสมัยก่อนนี่คิงครับ นี่เดี๋ยวจะหาว่าตอแหลดีนะใส่สมุดไว้พอต่ออะไรไม่รู้นะฮะโมร็อกโกเจอกับฟินแลนด์ไทยเจอกับบราซิลนี่คิงครับ
ยุคใครคนไทย
คนไทยจำไม่ได้แต่เนี่ยยุคลิวันโดอะ โรนัลดินโญ่ยังเด็กอยู่โรนัลดินโญ่ยังเป็นเยาวชนครับ
โอ้โห
ยังไม่ใช่ผมยาวยังหัวเกรียนแบบเป็นทหารอยู่เลย
ตอนนั้นฟันยังไม่ออกนะ
ตอนแรกมีแค่นี้แล้วเขาไปดัดเพิ่มออกมา มึงบูลลี่คนนะไอ้จ๊อบอันนี้ก็ไปซื้อมาตาม eBay แบบอยากให้ดูว่าเฮ้ยเป็นชนชอบบอลไทยมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ไปซื้อมานี่ไปประมูลได้จาก eBay
เพิ่งปิ้นมา
เพิ่งปริ้นมานี่ตึกประจันบานอะไรไม่รู้เนี่ยนี่แดงเดือด นี่ตั๋ว
อันนี้ที่ไหน
ปี หัวหมากมั้ง46ก็20 ปีเอง20 ปีเนี่ยโอ้โหไม่ไวแท้ ยุ่ไวว่ะ นี่ไงมึงดูดิปี2546ถูกปะล่ะก็ที่ได้ภูมิมาเมืองไทยอ่ะ กูจะมันอุ้ยกูเอาไว้ในสมุดนี่เหรอ ดีนะมันยังอยู่เดี๋ยวก่อนเอาไว้นี่ก่อน ยูไนเต็ดเรเวลนี่ แมนยูตั้งใจ
เดี๋ยวทุกทีก็ เอาไปตัดหมดเลยนะ <laughs> ได้ทุกทีมเลย
<laughs> ทุกทีมอ่ะมึงไปเอาไปหมดได้ทุกทีมอ่ะ
สมมติเด็กแมนยูก็จะเอาทีมนี้มาโชว์
ใช่ใช่
เชลซีก็อ้าวทำไมคนเดียว
เชลซีทั้งใจ <laughs> ก็อาบอกว่านี่ final ลิเวอร์พูลเจอเชลซีนี่ final เห็นไหมไม่มีภาษาไทยเลยอังกฤษล้วนๆนะครับนี่
อันนี้ซื้อไอ้วันที่ซื้อผ้าพันคอมา
ใช่ซื้อที่สนามมาแหละเพราะว่าอยากเก็บไป2012ไง ก็21 ปีเอ้ยไม่ใช่11 ปีนี่ ลิเวอร์พูล vs Thailand You Never Walk Alone นี่ ก็เป็นโปสเตอร์ก็อาก็เก็บเดี๋ยวนะ มึงเก็บให้ดีนะเนี่ยจ๊อบนี่แหละก็พวกเนี่ยเวลาเราไปกินข้าวกับนักเตะเขาจะมีอย่างเงี้ยเห็นไหมคือไปงาน gala dinner สมัยก่อน อาเป็นเซเลบขบนี่พวกตั๋วแหละตั๋วที่แบบบางทีใครไปกับอาแล้วอาเขาไม่เอาอาก็ขอเก็บอ๋อนี่ตั๋วโก๊ะตี๋ Cafe on Stage ตอนหกแพร่ง มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองไทยทิเก็ตเมเจอร์มีคอนเสิร์ตของตัวเองครับอันนี้ซื้อที่แอนฟิลด์นานมากแล้วดูดิ เกือบ4 ปอนด์ อันนี้ที่นั่นเลย
พวงกุญแจเหรอ เนี่ย
เป็นเหมือนไอ้น้ำหอมอะน้ำหอมแขวนในรถอะเห็นปะแต่เก่าแล้วเก่าแล้วอันนี้เก่าแล้ว นี่อะไรเนี่ยเขาให้มาเนี่ย Tiger FC ที่ไหนวะเนี่ย Tiger FC ทั้งใจ
มันคือทีมอะไร
ไม่รู้ที่อะไรเขาให้มากูก็เก็บไว้มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ นี่เอมิเรตสเตเดียมเห็นไหมนี่นี่คนภาค นี่ปรเมศไอ้ที่นี่แหละซื้อผ้าพันคอเชลซีบาเยิร์นอ่ะ นี่ เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม นักเตะตำนานนักเตะลิเวอร์พูลอาจำชื่อไม่ได้ติดอยู่กับปากเนี่ยแต่เป็นตำนานนักเตะลิเวอร์พูลอันนี้คือพวก เนี่ย ไปซื้อของที่ญี่ปุ่นอ่ะตอนไปดูบอลอ่ะไปดิสนีย์ไปเนี่ยทุกอย่างอยู่นี่หมดเนี่ย ตั๋วเมื่อก่อนไปกับทัวร์ ไปคนเดียวไปกับทัวร์ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว ลายเซ็นที่ไปขอสตีเฟนเจอราร์ดแล้วอาถอดหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมให้เขาไปนี่ ซึ่งในสมุดไม่มีลายเซ็นนี่ลายเซ็นจริงของสตีเฟนเจอราร์ดอันนี้ในหนังสือไม่มีนะเข้าใจป่ะ คือดูก็รู้ว่าในหนังสือเนี่ยเขาไม่มีเจอราร์ดมาเซ็นแบบนี้นะอันนี้อาเอาหนังสือเล่มนี้ไปขอเขาขอลายเซ็นเขา ให้ดีนะเก็บให้ดีนะจ๊อบเล่มนี้ น่า แดนนี่เมอร์ฟี่ มีไหมหน้าปกจะมีเซ็นแบบนี้ไหมมีไหมเมื่อก่อนเราไปหาดาราคือสมัยก่อนมันไม่ได้มีกล้องเป็นกล้องฟิล์มเข้าใจป่ะเราก็ต้องเอารูปเอาสมุดของที่มันมีหน้าเขาเนี่ยเอาไปขอเขาคราวนี้มีใครวะขอให้เจออีกขอให้เจออีกดูเจอหลาด ดูเจอหลาด เยาวชนน่ะ นี่เอลฮัจจิดิยุฟแสดงว่าเล่มนี้มีหลายคนนี่เอลฮัจจิดิยุฟเห็นไหมงาน gala dinner งานที่เขามาเตะบอลที่เมืองไทย นี่ผ้าพันคอ ก็ซื้อจากสโมสรแล้วสมัยก่อนเก่าแล้ว นี่ ไง นี่ไงนี่โอ้โหจ๊อบมึงต้องไปถ่ายกรอบให้อาด่วนเลยอันเนี้ยลายเซ็นลิเวอร์พูลยุคนั้นทุกคน เนี่ยที่อาบอกมึงอ่ะ เนี่ยสตีเฟนเจอราร์ดไมเคิลโอเว่นแกรี่แม็กลิสเตอร์เอลเอส ใช่แกรี่แม็กลิสเตอร์เจมี่คาราเกอร์เจลซี่ดูเด็กยอร์เน่ลิเซ่มีหมดอะยุคนั้นอะที่เขามาเมืองไทยทั้งทีมไงเนี่ยอันเนี้ยต้องใส่กรอบเลยเนี่ยลิเวอร์พูลทั้งทีมเลยเนี่ยซื้อเนี่ยจากที่อังกฤษแล้วพออันนั้นปุ๊บเขามาเราก็มีโอกาสเนี่ยทั้งทีมเลยนี่13นี่จำได้อันนี้คือแดนนี่เมอร์ฟี่ทำไมแม่น เหมือนกัน <laughs> เห็นป่ะ เนี่ยเบอร์13อะเนี่ยนี่แดนนี่เมอร์ฟี่ อันนี้ไม่พับแล้วเฮ้ยจ๊อบเราทำไงให้มันเรียบได้ปะอย่าพับนะเนี่ยอันนี้ไม่พับแล้วนะ อันนี้คือหลังจากที่อาไปเจอเขารอบแรกแล้วใช่ไหมนี่นะฮะเห็นไหม บอกดิ ภาพนี้มึงต้องตัดโปรโมทนะ
ไอตัวนี้เหรอใช่ปะ
มึงต้องตัดโปรโมทนะพิมพ์ที่ว่าอะไรอ่านที่ว่าอะไร
อันนี้ใช่ตัวที่เคยเล่าปะ หรือไม่ใช่
ตัวไหน The Kop เหรอ I am the Kop เหรอไม่ใช่ นี่แหละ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  นี่แหละนี่แหละเสื้อในตำนานนี่เย็ดเคแล้วดูข้างหน้านี่ไมเคิลโอเว่นนะนี่เซ็นจริงนะ แต่มันเลือนไปแล้วให้ดูก่อนนี่ I am the Kop เห็นไหมเนี่ย ข้อความว่าอะไร I love Owen I love Liverpool นะ I am the cop เห็นไหมล่ะฉันเป็นตำรวจเห็นไหมล่ะ <laughs> I am the cop ไอ้ คือไอ้ร้านสกรีนเนี่ยก็เลวไงเข้าใจไหมคืออาก็ไม่รู้หรอกอาก็แบบว่าอาก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษไง cop ที่เป็น the cop คือ KOP ถูกป่ะนี่ I am a cop นี่เสื้อในตำนานเลยเนี่ยไอ้สัสวินิจฉัยแล้วว่าคลั่งจริง นี่ กรีดเลือดออกมานี่คือไม่หยดถึงพื้นนะกลางปีกพรึบบินงี้เลยเลือดกูอะจริงเทปนี้ต้องโลกต้องได้รู้ว่ากู ชอบลิเวอร์พูลมากแค่ไหน นี่คือลายเซ็นจริงแต่มันเลือนไปแล้วลายเซ็นจริงเลยแหละหมึกจริงๆเพราะว่าอาสกรีนรูปที่อาเจอเขาครั้งแรก จ๊อบอันนี้มึงต้องไปใส่กรอบให้อายนะ ใส่กรอบแบบกรอบที่เขาติดที่เขาใส่กันอะใส่เสื้อบอลเนี่ยมึงมาปิดนี่ปิดเลยเชื่อดิ จะได้รู้ไงว่าของแท้ I am the cop นะฉันเป็นตำรวจนะ <laughs> นี่ไง20 ปีที่แล้วผืนนี้ไทยแลนด์กับบาร์เซโลนาอันนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้เห็นเมื่อกี้มีรอยมีตาช้างอันนี้ไม่มีนะ ผืนนี้คือ20 ปีที่แล้ว โอ้โห สุโขยเย็ดแค่ กูเจอแล้วจ๊อบเดี๋ยวนั้นหาดูก่อนว่ารูปที่ต้องมีที่ริวันโดจับผมอานี่ถ้ากูไม่มีรูปยืนยันนะเนี่ยเขาจะหาว่ากูขี้โม้นะว่ากูไปเจอริวันโดเนี่ย
โม้ทั้งหมดเลย
ใช่โม้ทั้งหมดนี่สั่งจากอีเบย์งั้นน่ะไอ้ยังไม่เจอว่ะสมัยก่อนไปนั่งในสนามเลยนี่ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาด้วยไหม นี่ตอนไหนล่ะดูดิเพิ่งมาชอบลิเวอร์พูลดูมาไม่นานนี่เอง นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนะเนี่ยไปถ่ายในสนามเลยถือกล้องแล้วเป็นกล้องฟิล์ม ริวันโดเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยตอนเนี้ยนักเตะชื่ออะไรรู้ตอนนั้นดังๆอยู่หลังโกเลยแต่มันนานแล้วอะนี่รู้สึกจะเป็นนักเตะทีมชาติไทยด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวให้ดูนี่ริวันโดนี่ริวันโด เอาออกมาดูดิเอาออกมาดูดิ ซูมให้เห็นนะว่าเป็นริวันโดอ่ะเอาสว่างให้สว่างให้เห็นเลยว่าเป็นริวันโดเฮ้ยมันต้องมีอีกอันนึงอยู่ไหนวะ อันที่ริวันโดจับโกอาจับมันจะมีวันซ้อมอ่ะ นี่วันซ้อมนะไม่ใช่วันจริงนะเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาไป insert แล้วกันเนี่ย รู้สึกว่าในตู้มันยังมีอยู่มั้งไม่รู้ว่าลูกบอลวันซ้อมอ่ะอาริวันโดให้นี่ไงนี่ไงนี่ไงแต่อันนี้มันไม่ใช่อาแต่เนี่ยลูกบอลเนี่ยริวันโดให้มาอันนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่ป่านนี้น่าจะประมาณ30 กว่าแล้วแหละไอเด็กกระโปรงเนี่ยไอ้ดำชื่อดำเมื่อก่อนอยู่กับอาลูกบอลที่ริวันโดให้มา ของบราซิล ลูกบอลซ้อมน่าจะอยู่ในตู้แหละ อันนี้ก็เป็นสายคาดคอที่เราไปแต่ละที่แต่ละที่มา อันนี้ตามสโมสรอะไร นี่อะไรเชลซีนี่ เวลาเราทัวร์สนามอ่ะเขาจะให้อันนี้มานี่ก็เก็บอันนี้นี่แมนยูทั้งใจนี่ใครจะเอามั่งแมนยูเอาไหมแจกไหมแฟนแมนยูแจกได้นะในเพจอ่ะถ้ามีสักสองสามอันเนี่ยเอาไว้ให้เขาเผื่อเขาใช้คล้องบัตรคล้องคอ แฟนเชลซีก็แจกได้คืออาขอเก็บไว้อันละ เนี่ยไอ้พวกนี้เอามาแจกได้อาขอเก็บไว้แค่อันละอันเดียวอ่ะใช่ไหมทำไมกูมีของแมนยูเยอะจังวะ
เยอะกว่าหลายเยอะกว่าทีมอื่นเลย
อันนี้ก็เป็นป้ายไฟมั้งเนี่ย เมื่อก่อนติดเสื้อแล้วมันจะกระพริบปึ๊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 บอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นแผงวงจรเห็นไหม ทำเสื้อป้ายไฟเลยลิเวอร์พูลสมัยก่อนปึ๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวใครแฟนคนไหนที่ติดตามเพจนะเป็นแฟนแมนยูนะเตรียมเลย แจกนี่ถุงช็อปแมนยูแต่นี่คือโคตรเก่านะรุ่นใหม่คงไม่ใช่อย่างนี้แหละแต่นี่คือรุ่นเก่าเก็บยันถุงอะดูดิเหน็บจะแดกอ่ะนี่ไง นี่ไงที่อาบอกอ่ะเนี่ยปีที่อาไปดูฟุตบอลโลกที่นู่นอ่ะ จบ ก็นั่นแหละอยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะมันยังมีอีกนะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับมันยังมีลูกบอลของบราซิลยังมีอีกเยอะอันนี้คือแค่ตัวหนึ่งนะครับหนูทำสตูนี้ขึ้นมาก็อยากจะเป็นสตูเอาไว้ดูบอลนะครับก็ให้หลานแต่งห้องแหละเนี่ยพวกนี้ควรจะแต่งได้เยอะแหละก็ขอบคุณนะทุกการติดตามนะครับยังไงใครอย่าลืมกดแชร์ให้หน่อย อันอื่นไม่แชร์ไม่เป็นไรอันนี้ขอให้แชร์ให้หน่อยเพราะว่าหนูเป็น เชลซีทั้งใจแล้วก็มีเชียงรายมีอะไรสุพรรณบุรีทั้งใจ นะครับ <laughs> ก็ถึงบอกไงว่าหนูเป็นคนชอบดูฟุตบอลเราเป็นคนชอบดูบอลตั้งแต่เด็กความรู้เราก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่เราชอบดูชอบเก็บ สะสมมันคือ story คิดดูดิว่าบางอันเนี่ยหนูเก็บมาตั้งแต่ไอ้ตากล้องยังไม่เกิดอะตากล้อง26 ปีนะหนูเก็บมาตั้งแต่ตากล้องยังไม่เกิดอะคิดดูว่าหนูเก็บมานานแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเฮ้ยการดูฟุตบอลของหนูเนี่ยหนูชื่นชอบนะแล้วก็ฟุตบอลเป็นกีฬาที่หนูรักมาตั้งแต่เด็กก็หวังว่าทุกคนได้ชมคลิปนี้ แล้วก็คงจะเข้าใจว่าหนูชอบฟุตบอลมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ตอนไหนฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าใจนะฮะส่วนที่คนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครั้งหนึ่งอ่ะเราจะ insert ให้ดูเลยว่าสตูของเรา มันมีของหนูเนี่ยมากมายแค่ไหนนะฮะหนูบอกเลยว่าสตูแค่นี้ไม่พอเก็บกับของสะสมที่หนูมีนะครับโอเคสำหรับวีนี้ไปก่อนปวดขาปวดหลัง เลสเตอร์ทั้งใจ